เราจึงสังเกตได้ว่าชีวิตถ้ายิ่งเรียบง่าย simple ง่ายๆจะเป็นชีวิตที่มีความผาสุก และก็มีพลังทีเดียวนะมีความรอบรู้เนี่ย ถ้าชีวิตที่ซับซ้อนเท่าไหร่ก็ยิ่งยุ่งเหยิงยิ่ง วุ่นวายทีเดียวเนี่ย อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นต้น ทิ้งชีวิตที่ซับซ้อน มามีชีวิตที่เรียบง่าย แล้วท่านก็ได้เข้าถึงพระนิพพาน เพราะมันไม่มีอะไรเป็นเครื่องกังวล ใจมันจะ เป็นกลางๆสบายๆที่ถ้าพวกเราเรียบง่ายอย่างนี้นะ แป๊บเดียวก็นั่นแหละหยุดนิ่งเลย สบายใจใสแนวเลย ถ้าเกิดบวชกันทั้งโลกเราจะว่าอย่างไงเนี่ย
อ๋อ สาธุ
สาธุ เพราะมีคนก็ถามบอกตายแต่ก็ถามแบบ อะไรล่ะ ประชดประชันกันแน่กันแหน่หรืออะไรก็ไม่ทราบ อันนี้ถ้าบวชกันทั้งหมดโลกแล้วเนี่ยใครจะใส่บาตร
อ๋อ
มันเป็นห่วงแล้วนะ แต่มันก็น่าคิดนะ
ครับ
เราถามแล้วคุณจะบวชแล้วเปล่าที่ถามมาเนี่ย ถ้าคุณยังไม่ได้บวชก็แสดงว่ายังไม่ทั้งโลกมันจะขาดคนหนึ่ง แต่สมมติว่าบวช แล้วใครจะใส่บาตร โอ้ แต่บวชได้ทั้งโลกเนี่ยนะมัน แสดงว่า ทุกคนในโลกเนี่ยมีบุญมากๆทีเดียวเนี่ย เพราะผู้ที่บวชหมดทั้งภพก็ เป็นนิพพานในเมืองมนุษย์สิ แล้วใครจะใส่บาตรถ้าเกิดบวชอย่างนั้นก็ถึงถือเป็นความอัศจรรย์ของโลก เทวดาก็จะต้องมาใส่บาตร ตอบเข้าไปอย่างเงี้ย เขาบอกไม่เชื่อ ไม่เชื่อเรามาบวชสิ ถ้าหากบวชไปแล้วแล้วเกิดไม่มีเทวดามาใส่ทำไงถามต่ออีกนะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ยอมแพ้ ถ้าไม่มีเทวดามาใส่เราก็สึกสิสึกแล้วก็ไป อันนี้หุงข้าวหุงปลาไปเลี้ยงพระที่ยังไม่สึกมันก็จบกันไป อันนี้ก็คุยกับเขาเงี้ยคุยสนุกสนุกไปอย่างเงี้ยคุยเล่นเล่นแหม ตั้งคำถามบวชหมดทั้งโลกเขาท่าดีเหมือนกัน อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างจังเลยเนี่ย แต่มันยังไม่เป็นอย่างนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ย รือวัตตะได้เลย และจะเป็นอย่างนั้นด้วยมันจะมีคนจะมีเทวดามาใส่บาตรจะว่าแต่ บวชทั้งโลกเลยแค่บวช เอาจริงจังเนี่ย แล้วก็ รักที่จะทำพระนิพพานได้แจ้งอยู่ในป่าในเขาเทวดายังมาใส่บาตรเลย นี่ก็เป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้น กับเนื้อนาบุญบางองค์นะจ๊ะแต่ก็ไม่ได้ได้ทุกองค์หรอกบางองค์ก็ได้อย่างนั้น แต่ถ้าหากบวชก็ได้ทั้งหมดก็น่าอัศจรรย์ทีเดียว แล้วถ้าเปิดโอกาสให้บวชจะบวชกันไหมเนี่ย
บวชครับ
เป็นผู้หญิงยังบวชไปได้ ยุคนี้ก็ไม่มีภิกษุณีเอาบวชภายในกันแล้วกัน
ครับ
ภายใน มีพระในตัวอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ